โอ้โห กินหมดเลยเหรอคะ โอ้โห เก่งจังเลย อร่อยไหมคะ <laughs> หมดแล้วเหรอลูก ไหนแม่จะดูสิ อันนี้ไง ไหนแม่จะดู จุ๊บ โอเค เก่งจังเลย เวแล้วค่ะ หมดแล้ว เอาทุกหยดเลยเหรอคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่ค่ะ มา วันนี้เอาทิ้ง วันนี้เอาทิ้ง เอาขวดทิ้งลูก ไปใส่ถังขยะไป เอาไปใส่ถังขยะค่ะ ในถังขยะอยู่ไหนคะ <laughs> เออ ไปทิ้งไป ค่อยๆ เดิน ทิ้งนี่สิคะ
หมดแล้วเหรอ
แต่เขากินไป